Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี ยี่สิบ นะคะ คันนี้วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลืออยู่ เลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ สภาพน้องๆ ป้ายแดงจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบแล้ว ใครมองหารถไฮบริดอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะคะ สนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถสวยๆน่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ใครมองหาไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยรับประกันนะคะ ระบบไฮบริด ห้า ปีนะ แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ รับประกันให้ สิบ ปีเลย คันนี้วารันตียังเหลืออยู่ด้วยนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สามแสน บาทเลยนะคะ เพราะว่าป้ายแดงตอนเปิดตัวมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์นะ ราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รถไฮบริดนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นในสต็อกนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้สภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ ตัวป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ใช่ป้ายนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ มาพร้อมกับตัวสีฟ้านะคะ แสดงถึงสัญลักษณ์ของรถไฮบริดนั่นเองนะคะ กระจังด้านหน้าดีไซน์มาสวยงามเลยนะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว พวกสันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลย ใครสนใจต้องรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ คันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะสำหรับรถไฮบริดนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนห้ามพลาดเลยนะสำหรับไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี Projector นะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอย ปัดเงาสองสีนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะคันนี้ได้เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ติดมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้ว ยางยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่นะ ส่วนช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆนะคะ เบ้าโช้คเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ เลขไมล์นะคะอยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะลูกค้าสภาพสวยๆพร้อมใช้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้าง ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Toyota นะคะ มีติดอยู่ชัดเจนเลยนะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับกุญแจนะคะคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณตรงมือจับประตูฝั่งคนขับให้นะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในของรถนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีแดงเลือดหมูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพภายในสวยๆหรูๆ ฟังก์ชันมาเต็มนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า จะบอกว่ากระจกทั้งสี่บานนะคะ มีระบบกันหนีบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถือว่าได้มาค่อนข้างเต็มเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะคะ ดูในส่วนของเลขไมล์กันนะ ปุ่ม push start นะคะ จะอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ อ่ะอันนี้คือสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะ ไฟขึ้นเนี่ยคือเสียงเครื่องเขาจะเงียบมากนะคะสำหรับรถไฮบริดนะ เลขไมล์นะเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร ก็คือ สองหมื่นสี่พัน โลนั่นเองนะ ตีกลมๆไปเลยนะคะ สองหมื่นสี่พัน โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลือเหลืออยู่เลยนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ จอติดตั้งมาให้จากโรงงานนะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็เขารองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมต่อได้เลยนะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ คันนี้ฟังก์ชันมาเต็มนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ตัวกล้องก็แสดงผลที่หน้าจอนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าคันนี้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันมาครบเลยนะ ระบบกันลื่นไถลนะคะ อี วี Mode Drive Mode นะคะ คือมาครบเลยนะ คันนี้สภาพสวยๆ น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ภายในนะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงเลือดหมูนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ ลูกค้าเบาะสวยๆนะคะคันนี้ เบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยนะ เบาะทรงสวยๆรองรับสรีระผู้นั่งเลยนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะสำหรับเบาะคนขับเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า ตัวกระจกมองข้างนะคะ เขาจะมีในส่วนของระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ หรือว่าระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะคะ ตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ คือฟังก์ชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะลูกค้า ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ อย่างที่บอกรถไฮบริดนะคะ มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆเลยนะ นั่งกันสบายๆนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ช่องแอร์ด้านหลังเป่ากันเย็นๆเลยนะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านล่างให้อีกสองรูนะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ส่วนตัวเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่ดึงลงมานะคะ ตรงกลางเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าลูกค้าต้องกดดึงนะคะ ตรงนี้นะอ่าด้านข้างนี่ดึงแล้วก็พับเบาะได้เลยนะคะ พับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อเลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้เลยนะ เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน นะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้าที่กังวลว่าภาระเยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย สองห หมื่นห้าพัน ไม่คิดภาระใดๆนะคะ ลูกค้าใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ ใครสนใจรีบโทรหานัดได้นะคะ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลืออยู่นะคะ ลูกค้าระบบไฮบริดนะคะ รับประกัน ห้า ปี แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ ศูนย์ Toyota เขารับประกันให้ สิบ ปีเลยนะ ไม่ต้องกังวลต่อปัญหาการใช้งานนะคะ ศูนย์ Toyota รองรับอยู่ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าอะไหล่หาง่ายด้วยนะคะ แนะนำเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ โทรมาแจ้งป้ายทะเบียนนี้ก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านอัปเดตให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ กับตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับภายในด้านหลังนะคะ หรือว่าห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ประตูด้านหลังเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ากดปุ่มนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะ กดปุ่มจึ๊กเดียวนะคะ เปิดให้อัตโนมัติเลยนะ บอดี้ด้านหลังกว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะ มีฉากกั้นนะคะ ระหว่างห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกับห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ มีฉากกั้นให้เรียบร้อยแล้วนะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ดึงเข้าดึงออกนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการถอดออกก็ถอดออกได้นะคะ ลูกค้าใส่ง่ายถอดง่ายนะคันนี้สภาพสวยๆน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ดู คันนี้เป็นชุดซ่อมยางนะ จะไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะคะ รถปีใหม่ๆเนี่ยไม่มีล้ออะไหล่ให้แล้ว เป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะ บอดี้เดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินเลย โครงสร้างเดิมๆเลยลูกค้า เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตต้องฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขเลยขยับเขยื้อน เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ดูหัวน็อตทั้งสองฝั่งนะคะ นี่เดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆตะเข็บรอยเย็บเดิมๆเลยนะลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ เขามีระบบ อาร์ ซี ที เอ นะคะ ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขนาดถอยหลังด้วยนะ คือบอกเลยว่าฟังก์ชันเรื่องความปลอดภัยเนี่ยได้มาครบเลยนะคะ ประตูด้านหลังไฟฟ้า ตอนเปิดกดจึ๊กเดียวเปิด ตอนปิดก็กดปุ่มเดียวเท่านั้นเองนะคะ ถ้าล็อกก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะปิดก็กดลงได้เลยนะคะ ปิดให้อัตโนมัติเลยลูกค้า ฟังก์ชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีเทาดำนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยลูกค้าขาสภาพสวยๆนะ บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงเลขไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน โล อ่ะหรือตีกลมๆ สองหมื่นสี่พัน โลดีกว่าคันนี้ สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถปี ยี่สิบ ตรงปีนะคะ เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ด้านล่างนะนี่ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ อย่างที่บอกรถไฮบริดมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นใครจองก่อนได้ก่อนนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Toyota มีติดอยู่ชัดเจนสภาพสวยมากลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์นะคะ ขนาด สี่ สูบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซินนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้ แล้วก็ใช้คู่กับระบบไฮบริดนะคะ ลูกค้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะคะ ก็ทางนี้ทางร้านขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคนใช้งานเองด้วยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆเลยไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย หัวน็อตตรงแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยคันนี้ คานด้านหน้าตัวรถนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ลูกค้าขาการันตีโครงสร้างให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่ง ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ หรือว่าตาปั๊ม Toyota ตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดรูน็อตกลมๆ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ สภาพสวยเลยนะ ใครสนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไฮบริดไว้ใช้งานอยู่นะคะ เพชรยนต์มีมาจำหน่ายแล้วนะคะ มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ กับตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน โลนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลืออยู่นะคะ ลูกค้าเหลืออีกประมาณปีกว่าๆนะ แล้วก็ระบบไฮบริดนะคะ แบตไฮบริดเนี่ยเหลืออยู่ด้วยนะคะ วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลืออยู่เนาะเพราะว่าระบบไฮบริดนะคะ Toyota รับประกัน ห้า ปี แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกันให้ สิบ ปีเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ สนใจนะคะรีบติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรนัดศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้การจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ